สวัสดีค่ะพบ
สวัสดีครับ
พบกับช่วงเวลาของทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ
ครับ
พบกับคุณเทพชัยยองและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การเผชิญหน้าในระดับโลกเนี่ยเต็มไปด้วยความแหลมคมซับซ้อนมากยิ่งขึ้นคุณณัฐฐานะครับเพราะว่า มันมีคำถามมากมายนะครับที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงว่าโลกต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ นะครับและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าปลายปีนี้ก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกานะครับคำถามใหญ่ก็คือว่าทรัมป์จะกลับมาได้หรือเปล่าทรัมป์จะกลับมาได้หรือไม่ได้หรือจะมีผู้นำคนใหม่นี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่ตามมาไม่แพ้กันนะคุณณัฐฐาว่าโลกจะรับมือยังไงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอเมริกาแล้วอย่างอีกด้านหนึ่งก็คือจีนนะครับซึ่งตอนนี้ชัดเจนมากว่าอิทธิพลของจีนนั้นก็แผ่ขยายไปมากขึ้นทุกขณะนะครับคำถามเหมือนกันก็คือว่าแล้วโควิด สิบเก้า นี้ทำให้อิทธิพลของจีนนั้นมันอ่อนลงหรือว่ามันจะทำให้จีนเนี่ย เข้มแข็งมากขึ้นหรือเปล่าผมว่านี่เป็นคำถามที่หลายคนคงต้องการได้ยินคำตอบ
ค่ะเรามีศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาร่วมรายการสดๆค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ครับที่มาร่วม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับยินดี
รายการครับ อาจารย์พูดถึงเรื่อง สี่ ปีภายใต้ทรัมป์เนี่ย
นะ
ไม่เห็นนโยบายของอเมริกันที่เกี่ยวกับเอเชียที่มีความชัดเจนเลยอาจารย์คิดว่ามันมีตัวอย่างอันไหนที่มันชัดเจนที่สุดที่มันบอกเราว่าอเมริกามันก็อาจจะบอกว่าทิ้งเอเชียก็คงจะไม่ผิดเสียทีเดียวนะใช่ไหม
ฮะ ทำเนียบขาวรอบนี้เนี่ย ไม่มีความชัดเจนว่าทำเนียบขาวอยากได้อะไรหรืออยากมีนโยบายอย่างไร ยกเว้นผมว่าทรัมป์มีสองเรื่องที่ชัดเจน คือปัญหาอาวุธนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือกับสงครามการค้ากับจีน เอ๊ะถ้าทรัมป์มีสองเรื่องเนี่ยก็แปลว่าตกลงสหรัฐไม่เอาเซาท์เอเชียแล้วใช่ไหม สหรัฐก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่แต่เรากำลังจะมีอินโดแปซิฟิก ตกลงอินโดแปซิฟิกที่ทรัมป์พูดผมเชื่อว่าเราย้อนกลับไปสักปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยคนก็งงๆว่าเอ๊ะ ไอ้พวกผมที่เรียนรัฐศาสตร์มาเนี่ยเราคุ้นกับคำหนึ่งมาทั้งชีวิตคือคำว่าเอเชียแปซิฟิก
ครับ
เอาตกลงทรัมป์พูดผิดหรือทรัมป์พูดถูก
อืมอืม
ผมเข้าใจว่าช่วงแรกเนี่ยหลายคนคิดว่าทรัมป์หลุดสคริปต์
อืม
เหมือนกับอะไรที่กตอเมริกันเขียนเนี่ยทรัมป์หลุดแล้วทรัมป์พูดเอง
อ่า
แต่พอถึง summit ที่เวียดนามเนี่ยผมว่าชัดว่ามันคือ
อืม
concept ใหม่
อืม
แต่พอเกิดเนี่ยเราก็ไม่เห็นรูปธรรมอะไรหลังจากนั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นคำถามที่เกิดคือสมมุติถ้าทำต่อ อินโดไชน่า
อินโดแปซิฟิก
อินโดแปซิฟิกของ ของทรัมป์เนี่ยจะเคลื่อนอย่างไรหรือถ้า โจไบเดนมาไบเดนจะเอาต่อไหม
ครับ
แต่กลับมาเรื่องเดิมเอาแล้วไทยอยู่ตรงไหนอีก <laughs> แล้วไทยอยู่ตรงไหนอีกใช่ไหมครับก็กลับมาโจทย์เดิม
เออ ถ้าถ้าจีนเนี่ยมีจุดหมายปลายทางก็คือการที่จะมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้แบบเต็มที่เลยนะครับไทยเราควรทำยังไง
คือผมว่าประเทศเล็กๆเนี่ยลำบากผมยอมรับนะใครขึ้นมาเป็นรัฐบาล เอาเป็นว่าณเวลาที่เราคุยเนี่ยมันเหลือสองไตรมาสหลังของปี
อืม
ปีปัจจุบัน นะครับจากหนึ่งเก้าสามศูนย์วันนี้สองศูนย์สองศูนย์เนี่ยเหลือแค่สองไตรมาสหลัง แต่มันคือปีแรกของ post covid
อืม
งั้นในยุคหลังโควิดเนี่ยสถานการณ์ที่มันปั่นป่วนใหญ่ที่สุดเนี่ย ผมว่าวันนี้เนี่ยสงสัยอย่างเดียว หมอดูก็ตอบเราไม่ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะการเมืองไทยหรือการเมืองโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในบริบทอย่างนี้ เราเห็นสิ่งที่เราชอบพูดว่า เทคโนโลยีเนี่ยมันจะ disrupt สมมุติผมขออนุญาตแปลภาษาไทยว่ามันจะเป็นตัวสร้างความผันผวนความผันแปรอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่ผมว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย disruption ใหญ่ที่สุดมากับการระบาดของโรค แล้วพอการระบาดของโรคเกิดเนี่ยมันผ่านเข้าไป ทำให้น่าคิดต่อว่า หลังโควิดเนี่ยตะวันตกอ่อนแอลงบนเงื่อนไขของการระบาดของเชื้อโรค แล้วคำถามในมุมกลับจีนจะเข้มแข็งขึ้นไหม
อืมอืม
หรือในที่สุดโควิดอาจจะทำลายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ landscape อาจจะไม่ใหม่ landscape ที่เกิดคืออาจจะอ่อนลงทั้งจีนและทั้งฝ่ายตะวันตก นะครับแต่ในมุมกลับกันเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้น ประเทศเล็กๆซึ่งต้องคิดใหม่ คำถามเหลืออย่างเดียว ตรงเราเราคิดใหม่ทันไหม
อืม
ไม่กล้าพูดนะว่าคิดใหม่ได้ไหม นะครับผมไม่กล้าพูดไม่อยากใช้คำว่าคิดใหม่ได้ไหมนะแต่คิดใหม่ทันไหม
แต่ แต่ไม่ทันมันก็ต้องคิดอ่ะใช่ไหมถูกถูกไหม
มันก็จะกลับมาคำถามเดิมที่ผมบอกผมไม่อยากพูดก็คือตกลงคิดใหม่ได้ไหม
<laughs> อยู่ที่ไหน
แต่เวลาเนี่ยผมว่ามัน
อืม
เวลาไม่รอใครภาษาที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กเราถูกสอน
ใช่
พอเวลาไม่รอใครสมมุติโยนไปหลัง หลังปีนี้นะ
ครับ
สองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่งเราเห็นชัดตกลงทำเนียบขาวคือใคร นะครับสองศูนย์สองหนึ่งเนี่ย เศรษฐกิจโลก
ครับ
ก็จะเห็นชัดขึ้น รวมถึงเรื่องใหญ่ผมว่าสองศูนย์สองหนึ่งตกลงเศรษฐกิจจีนที่ว่าดีเนี่ย
อืม
ยังดีอยู่ไหม หรือจีนจะแบกต่ออย่างไร
ใช่
ใช่ไหม
ก็แสดงว่าต้องดูจิ๊กซอว์สำคัญไปดูที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
ผมว่าโจทย์โจทย์โลกส่วนหนึ่งแน่นอนหนีหนีไม่พ้นโจทย์ทำเนียบขาว
ว่าใครจะมา เพราะว่าผู้นำจีนก็น่าจะอยู่ยาวนะคะ
นะครับ คือผู้คือแน่ๆเราไม่ห่วงคนที่ไม่หายไปคือสีจิ้นผิงกับปูติน
<laughs> อยู่เนี่ย
อยู่ยาวทั้งสองท่านแน่ๆ
ใช่
ของเราก็คงจะอยู่ได้
ค่ะ
ของเราก็
นานพอสมควรนะ
ผมไม่กล้าตอบ <laughs> บนเงื่อนไขของสถานการณ์หลังโควิด
<laughs> ไม่แต่ถ้าอาจารย์พูดถึงอเมริกาเนี่ย ระหว่างทรัมป์มา กลับมากับไบเดนกลับมาเนี่ยอันไหนจะมีความไม่แน่นอนมากกว่ากัน
ผมว่าสิ่งที่น่าคิดคือถ้าเดโมแครตมา
อืม
เดโมแครตจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ไหม ผมไม่กล้าตอบนะ
อืม
ผมว่าเราเร็วเกินไปที่จะนั่น กับสองเนี่ยผมว่า ตอนทรัมป์มาเนี่ยเราเริ่มเห็น เมื่อกี้คุณเทพชัยคุณณัฐาพูดถึงหนังสือของแมรี่ทรัมป์เนี่ยผมว่าเล่มก่อนผมสนใจแต่ยังไม่เข้าเมืองไทย คือเล่มของจอห์นโบลตัน
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เราตอบไม่ได้ก็คือ ชุดความคิดทางยุทธศาสตร์ เพราะในระบบตะวันตกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวผู้นำแต่มันคือทีม นะครับแล้วจิ๊กซอว์ตัวใหญ่ก่อนที่บอลตันจะถูกปลดเนี่ย ผมคิดว่าคือตัวของจอห์นบอลตันเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายังไม่เห็นคือ
Uh,
ถ้าโจไบเดนมา
President Trump said he hopes that
ใครคือทีมแล้วทีมนี้คิดยังไง
George Floyd is
หรือพูดง่ายๆในภาษาทางวิชาการคือ
looking down and seeing
ใครคือ think tank
this is a great day
ที่จะ
for our country.
ต้องเตรียมทำนโยบายในระบบแบบอเมริกัน
We're speaking of
ของเราไม่มีเป็นของเราข้อดีคือข้าศึกเดาไม่ได้ เพราะไม่มี เพราะไม่มีเดาไม่ได้
กลายเป็นจุดแข็ง
เป็นจุด
ใช่ไหมครับ เพราะเนื่องจากผูกอยู่กับตัวคนไม่กี่คนแต่ในระบบอเมริกันเนี่ย
ใช่เออ
ใครที่ย้อนกลับไปดูตอน
ต้อง
บุชผู้ลุกขึ้นเนี่ย
ครับครับ
จะเห็นคอนโดลิซาไรซ์
อืม
เห็นอะไรซึ่ง
คือเห็นชื่อคนเห็นหน้าคนก็รู้เลยว่าทิศทางนโยบายต่างประเทศจะมาแนวไหนใช่ไหมครับ
เห็นชื่อคนเห็นอ่า ครับ ฮะเพราะเขาจะจีบกันชัดเจนว่าถ้าเขาขึ้น ใครจะเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแล้ววันที่บุชไป
ครับ
จีบคอนโดลิซาไรซ์มาเนี่ยเราก็เริ่มเห็น
อาจารย์คิดว่าเราเมืองไทยควรจะมีแนวปฏิบัติแบบนี้ไหมที่ตัวบุคคลที่มีแนวความคิดชัดเจนแล้วก็เป็นตัวแทนความคิดบางอย่าง
อืม คือผมคิดว่าปัญหาใหญ่ในระบบไทยเนี่ยเราไม่มีวัฒนธรรม think tank
อืม
นะครับภาษาไทยไม่รู้จะแปลยังไงให้ให้สรุสละสลวยนะครับขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษว่าเราไม่มีวัฒนธรรมอย่างนี้แล้วพอเราไม่มีเนี่ยผมคิดว่าเราพอเห็นยุคนายกชาติชายคือบ้านพิษ
ครับ อืม
บ้านพิษณุโลกเหมือน
ใช่
think tank จริงๆนะครับแต่มันไม่มีความยั่งยืนในแบบอเมริกัน
อืม ครับครับ
ในอเมริกันเนี่ยเราเห็น think tank ที่เป็นปีกขวาสุดแปลว่าถ้า Republican ปีกขวาสุดขึ้น think tank ชุดนี้โต แต่ถ้า Democrat ปีก Liberal ขึ้น think tank ชุดนี้โตแล้วก็ ไม่ว่าเขาจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยเขาทำงานตลอด เราไม่มีสภาวะอย่างนั้นเลยหรือในทางกลับกันเนี่ยผมว่า บ้านเราไม่มีงบประมาณพอที่จะสร้าง think tank แบบที่ระบบตะวันตกทำแต่ถ้าเราดูวันนี้อินเดียมี
ครับ
จีนไม่ต้องพูดนะครับ
อืมอืม
think tank จีนใหญ่มาก ผมช่วงเป็นอาจารย์ระดับ ตอนนั้นต้องบอกอายุยังไม่เยอะ
ครับ
แล้วเขาพาไปดู think tank จีนเนี่ยเห็นแล้วตกใจเพราะว่าตัว National Research Council ของจีนเนี่ย เฉพาะตอนที่เขาพาไปดูเนี่ยนักวิจัยประมาณ สามพัน กว่าคน
โอ้ ลงทุนมากนะคะ
ลงทุนมากไม่
อืม
Research and Development
ไม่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 นับตัว think tank
ครับ
ค่ะ
อื่นๆนะครับหรือวันนี้ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็เห็นรอบบ้านมีความพยายามในอดีตที่จะตั้ง
ครับ
think tank ด้านความมั่นคง เอาเข้าจริงของไทยก็ไม่โตไม่เกิด
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในมิติด้านต่างประเทศเนี่ยด้านความมั่นคงซึ่งผมว่า ภูมิทัศน์สองส่วนนี้มันผูกกันแล้วแยกไม่ออกแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ในการผูกกันแยกไม่ออกเนี่ย ผมว่าวันนี้นี่คือสิ่งที่เราขาดนะสำหรับผม
ดูแล้วเป็นความท้าทายสำหรับประเทศที่อาจารย์บอกว่าเล็กๆอย่างประเทศไทยเนี่ยนะคะว่าจะปักธงอย่างไรภายใต้สถานการณ์ต่างประเทศ
ครับ
ถ้ากลับมาดูการรวมกลุ่มอย่างอาเซียนนะคะพอจะเป็นทางออกที่จะหาจะเป็นหลักให้กับไทยได้ไหมคะในสถานการณ์ post covid สิบเก้า เนี่ยค่ะ
ผมเองเนี่ยเป็นคนที่เชียร์เรื่อง regionalism พูดง่ายๆนะก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยเห็นบทความผมเนี่ยผมเขียนเชียร์มากคืออยากเห็นในความรู้สึกของความเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยากเห็นพี่น้องในอาเซียนเนี่ยเลิกทะเลาะกันเถอะ เพราะในช่วงที่ผมพยายามเขียนบทความเรื่องพวกนี้ผมคิดว่า ถ้าอาเซียนยืนเป็นเอกภาพได้ อาจจะทะเลาะกันบ้าง จะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะสามารถรับมือกับการแข่งขันของสองรัฐมหาอำนาจใหญ่ได้ แต่ถ้าพี่น้องในอาเซียนแตกกันวันนี้แตกแล้ว
ครับ
ผมคิดว่ารอยแตกใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ summit ที่พนมเปญ แล้วใน summit ที่พนมเปญเนี่ยผมว่าสิ่งที่เราเห็นคือท่านนายกฮุนเซนเนี่ยดึงแถลงการร่วมของอาเซียนออกว่าโดยกรณีปัญหาทะเลจีนใต้ของฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนั้นฟิลิปปินส์ยังมีท่าทีต่อต้านจีนมาก ในมุมของผู้สื่อข่าวระหว่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งเขามองจากภายนอกภูมิภาคเราเนี่ยเขาบอกเลยนะครับอาเซียนแตกแล้ว
อืม
อาเซียนแตก เราอยู่ในภูมิภาคเนี่ยเราก็ไม่อยากได้ยินนะ เพราะนี่คือความฝันของคนรุ่นผมชุดหนึ่งที่อยากเห็นภูมิภาคเนี่ย มันเป็นเอกภาพเอาละทะเลาะกันนิดหน่อยก็ช่างมันเถอะ แต่ยืนด้วยกันได้ไหมในปัญหาหลักการด้านการเมือง อย่างน้อยปัญหาทะเลจีนใต้เนี่ยยืนด้วยกันได้ไหมด้วยผลประโยชน์ของพี่น้องในอาเซียน นะครับแต่พอเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่ายาก
เป็นความท้าทายที่รออยู่นะคะ คงจะต้องวางเป็นยุทธศาสตร์เลยใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้อยู่รอดได้ในแง่การต่างประเทศนะคะ
ผม คือต้องคิดเรื่องนี้ต้องใช้คำว่า นามธรรมมากต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังผมอาจจะรู้สึกว่าเวลาพูดกับคนรุ่นเก่าที่โตมากับสงครามเย็นเนี่ยกลายเป็นผมรู้สึกว่าเราเห็นภาพมาก อาจจะเพราะในชีวิตเราเนี่ยเห็นการแข่งขันในภูมิภาคจริงๆผมไม่รู้ว่าผู้นำรุ่นใหม่ๆเนี่ย คิดอย่างไร
ครับ
นะครับในไหนชวนเนี่ยผมจะทดลองเปิดโจทย์หนึ่ง สมมุติถ้าจีนขยายตัวในภูมิภาคมากๆแล้วจีนขอตัดคอคอดกะ ตกลงสังคมไทยจะตอบโจทย์นี้อย่างไร
ซึ่งไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่จีนจะขอนะ
การตัด เอาผมเปิดโจทย์นี้เลยนะไหนๆชวนมา ถ้าจีนขยายอิทธิพลในกัมพูชาและจีนขยายอิทธิพลทางทะเล ที่ สีหนุวิล แล้วเปิดแผนที่และลากเส้นจากสีหนุวิลตัด
อืม
มันจะ ตรงไปชนศรีลังกาซึ่งวันนี้จีน
ครับ
เข้าไปเทคโอเวอร์ท่าเรือที่ศรีลังกาแล้วตัดจากศรีลังกาออกจิบูติ แปลว่าถ้าสมมุติจีนสร้างท่าเรือทางทหารที่สีหนุวิล จีนสร้างท่าเรือทางทหารที่ศรีลังกาและจิบูติตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้ว จีนจะต้องขอไทยตัด คำถามที่ผมยืนยันชัดผมไม่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทย
ครับครับแต่ความจริงมันก็มีแรงกดดันอ้อมๆมาจากจีนผ่านพวกกลุ่มล็อบบี้ในเมืองไทยอยู่แล้วนะเรื่องก็ใช่ไหมครับ
มาหลายปี มาหลายปีแต่นี่คือโจทย์ที่สังคมไทยต้องตอบ ใช่ไหมครับว่า
อาจารย์อาจารย์ไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์กับไทยเลยนะ
ผมไม่คิดคือหนึ่งไทยไม่มีตังค์ สองไทยไม่มีแรงงาน สามไทยไม่มีเทคโนโลยี สี่ สร้างเสร็จก็ไม่มี skill ในการคุม
ครับ
ท่าเรือขนาดใหญ่
แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วย
แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกก็ไม่ใช่ของเรา
<laughs> ใช่ไหม
แล้วถ้าเชื่อว่าเรือจะผ่านจนเราเก็บตังค์ได้เงินคืน ผมบอก ให้หันกลับไปดูการลงทุนเมกะโปรเจกต์ของจีนในแอฟริกากับในศรีลังกา ซึ่งสุดท้ายการลงทุนนั้นจบด้วยเรื่องเดียวคือประเทศต้นทาง
ใช่
ที่เป็นเจ้าของการการลงทุนเนี่ยไม่มีตังค์จ่ายดอกเบี้ยให้จีนก็รีไฟแนนซ์ด้วยการกู้เงินจีนจ่ายดอกเบี้ยจีนจนสุดท้าย จีนก็เทคโอเวอร์ตกลงจีนชอบพูดเรื่อง จีนรังเกียจยุคอาณานิคมแล้วตกลงสิ่งที่จีนทำเก้าสิบเก้าปีกับประเทศในแอฟริกาเนี่ยอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ย้อนอดีตยุคอาณานิคม ผมว่าเราก็ไม่อยากเห็น
ครับ
รัฐมหาอำนาจในเอเชียเนี่ยก็เดินย้อนรอยประวัติศาสตร์เดิมผมถึงบอกหนึ่งเก้าสามศูนย์สำหรับผมกับสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยผมว่าเราก็เห็นประมาณเดียวกัน
อาอาจารย์ไม่ได้มองจีนเหมือนที่หลายคนมองแบบในแง่ดีว่าเป็นพี่น้องกันไม่จะไม่มองกันเลยใช่ไหม
ผมไม่เชื่อ
<laughs>
คุณเทพชัยก็รู้ว่าในฐานะอดีตผู้นำนักศึกษาฝ่ายซ้าย เราก็เห็นจีนพอสมควร
ใช่ไหม
แล้วอย่างนี้จะมีทางสร้างภูมิต้านทานไหมคะอย่างกรณี
ไม่มีผมตอบคุณณฐาเลย
ไม่มีเลย
อย่าโกรธผมนะเพราะวันนี้โจทย์อีกชุดหนึ่งผมใช้ภาษาใหม่ผมเรียกว่าการอพยพของคนจีนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราสามคนเนี่ยนั่งหน้าจอก็
ครับ
อมวยติด้วยกันทั้งนั้น
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่วันนี้โจทย์อีกชุดหนึ่งไม่ใช่แล้ว การอพยพของคนจีนสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเป็นโจทย์ใหญ่มากและเป็นโจทย์ใหญ่บนเงื่อนไขที่ เราเองเนี่ยไม่มีคนพอในบ้าน เพราะฉะนั้นโครงการใหญ่ๆ บางอย่างผมว่าอาจจะต้องใช้คำว่า ต้องคิดกันหลายตลบ
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นยุทธศาสตร์เป็นนโยบายของจีนในการส่งคนไปทำมาหากินแล้วก็ถ้าไม่ต้องกลับมาได้ก็ดีเลยอยู่นั่นเลยใช่ไหม
ผมว่าเป็นนโยบายใช่ ใช่ผมก็ต้องยอมรับ
แล้วไทยก็เป็นเป้าหมายใหญ่อันหนึ่งถ้าดูแล้ว
เราเวลา คุยกับคนจีนเนี่ยคำตอบชัด ในภูมิภาคเนี่ยประเทศนี้มีความสุขที่สุด ภัยธรรมชาติก็ไม่มีอากาศก็ดี
ครับ
นะครับ ดินไปปลูกอะไรก็ปลูกได้ยกตัวอย่างง่ายที่สุดที่
ครับ
พี บี เอส เคยทำรายงานถ้าผมหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
คือกรณีของการปลูกกล้วยหอม
อืม
กล้วยหอมเดิมปลูกในยูนาน แล้วย้ายจากยูนานมาปลูกในลาว แล้วก็สุดท้ายมาปลูกที่เชียงรายพะเยาไทย ค่า เช่าที่ปลูกเนี่ยน้อยกว่าในยูนานไม่รู้กี่เท่า
มันคุ้มค่ากว่าเยอะเลย
คุ้มค่ากว่าเยอะแต่สำคัญใช่คือ
อร่อยด้วย
ผมว่าสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นในเวียงจันทร์ในพนมเปญหรือว่าในเสียนูวิลเนี่ยที่มีคนจีนเข้าไปตั้งรกรากไปทำธุรกิจแม้แต่ธุรกิจรายย่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีนะว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนถ้าเราไม่ระมัดระวังใช่ไหมครับ
คือเราไม่ได้คิดว่าเราต้องต่อต้านจีนแต่ผมว่าโจทย์ใหญ่คือ ทำยังไงที่จะรักษาสถานะของประเทศไทย แล้วผมว่าในโจทย์อย่างนี้เนี่ย มัน มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าโจทย์เดิมเนี่ยเรากลัวสงครามคอมมิวนิสต์ ใช่ไหมครับในสงครามคอมมิวนิสต์เนี่ยมันไม่มีคนจีนมาอย่างนี้มันไม่มีทุนจีน
อืม
นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยในสงครามคอมมิวนิสต์ของจริงเราก็รู้ว่าสุดท้ายจริงๆกองทัพจีนไม่ได้บุกไทยหรอก นะแต่รอบนี้เนี่ย ผมว่ากองทัพที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันมากับทุนจีน มันมากับการอพยพของคนจีน เอาละ TikTok ผมว่าเรื่องเล็ก <laughs> แต่มันคือเทคโนโลยีจีนหลายอย่าง
ใช่ใช่มันเป็นตัวปูทางได้ทำให้คนมองจีนในแง่บวก
ใช่ใช่ นะ
ก็เป็นการมองสถานการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะเพราะ
อ่า
ใช่
ว่าอาจารย์ผ่านประสบการณ์แล้วการเรียนการสอนมาโดยเฉพาะแต่ว่าถ้าเกิดจะดู post covid สิบเก้า เนี่ยจะเป็นการแตะเบรกเบาๆสำหรับประเทศจีนไหมคะนักศึกษาจีนช่วงนี้ก็แทบจะหายไปเลยนักท่องเที่ยวก็แทบจะหายไปเลยน่าจะเป็นช่วงเวลาถ้าเรามองด้วยความหวังเนี่ย ไทยพอจะทำอะไรได้ไหมคะ
ผมว่าคุณณัฐาพูดถูกว่า ช่วงเวลาที่มันถูกทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย เป็นเวลาที่ดีที่สุดในทางยุทธศาสตร์ นะครับเพราะว่าถ้าใช้ภาษาแบบเดิมเนี่ย มันไม่มีสถานการณ์อะไรเข้ามาบีบคั้นเรามาก
อืม
แล้วมันเปิดโอกาสให้เรามีเวลาที่จะคิด
ครับ
แต่คำถามก็กลับมาเรื่องเดิมที่เราคุยแล้วเราคิดไหม
ใช่
นั่นแหละสำคัญ
ความจริง
แล้วเราคิดไหม
นะคะค่ะ
ความจริงเป็นโอกาสที่ดีที่จะให้ผู้นำเนี่ยกล้าที่จะนำเสนอให้ทบทวนได้นะไม่เสียหน้าด้วยนะเพราะว่าอาศัยโอกาสนี่แหละว่า
อ่า ฮะใช่ใช่ ไม่ไม่เขาทบทวน ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเขาจะตอบเราเพราะเขาออกคำสั่งทบทวน
อ่า
แต่เราไม่เห็นความ ชัดเจนในมิติทางยุทธศาสตร์เพราะว่า ตัวสาระหลักที่ถูกส่งเข้าไปเนี่ยผมว่า ใครที่เห็นบทความผมเนี่ยผมเรียกยุทธศาสตร์ของรัฐราชการคือมันไม่ได้คิดอะไรใหม่
ครับ อืม
เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ชุดใหม่ๆที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงในเอเชียหรือความเปลี่ยนแปลงในเวทีโลกยุทธศาสตร์เนี่ยตกมาตายพออเมริกันทำอินโดแปซิฟิกยุทธศาสตร์นี้ก็ตกเลยนะครับสำหรับผม
อืม ใช่
นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นพอโควิดมายิ่งหนัก
คือผม ที่ผมพูดถึงการทบทวนเนี่ยผมหมายถึงการทบทวนอย่างมีส่วนร่วมที่มันกว้างกว่าที่ผ่านมาใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้โควิด
ใช่
สิบเก้า เนี่ยมันกระเทือนทุกภาคส่วนของประเทศเลยทุกทุกสังคมใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ใช่
จะทบทวนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยผมว่ามันต้องระดมสมองกันครั้งยิ่งใหญ่แล้วจะเป็นโอกาสที่ดีมากในการที่จะ ทำให้คนในสังคมเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบอนาคตของประเทศตัวเอง
แล้วต้องใจกว้าง
จะไม่ใจกว้างฟังคนมากขึ้นมันจะสร้างบรรยากาศของความปลองดองระดับนึงขึ้นมาก็ได้นะผมว่านะใช่ไหมครับ
สำคัญผู้นำต้องใจกว้าง แต่ผมสงสัยว่าไม่เกิด
แอบหวังอยู่นิดๆนะคะว่าอย่างน้อยก็จะมี โอกาสในวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะเป็นโจทย์หลายๆมิติเลยนะคะที่อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขฝากไว้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ